你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป สาม ทุกๆคนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เรามาเจอกันเช่นเคยนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะยังอยู่ในเรื่องของตัวเลขนะคะ หลักร้อยที่มีเลขศูนย์และหนึ่งในหลักสิบนะคะ เป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลย สำหรับการอ่านจำนวนนับนะคะ ที่มีเลขศูนย์อยู่ในหลักสิบนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ปกติแล้วเราจะอ่านว่ายังไงเอ่ย สามร้อยหก ใช่ไหมคะ สาม ร้อยหก แบบนี้ใช่ไหมคะ ในภาษาจีนนะคะ เราจะอ่านว่า ซานป่ายหลิง เลี่ยว เราจะอ่านว่า สามร้อยศูนย์หก แบบนี้ นะคะ เลขศูนย์เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย แถวที่เป็นตัวสีแดงๆนี้นะคะ อ่านว่าหลิง หลิงนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวซื้อเขียน คำ อ่า คำอ่านภาษาไทยให้นะคะ หลิงแปลว่าศูนย์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราซื้อได้อธิบายไปนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่านะคะ ลองมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าเราอ่านปกติก็เป็นอะไรคะ เจ็ดร้อยแปด ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาจีนเราจะอ่านว่า เจ็ดร้อยศูนย์แปด นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นคำอ่านในภาษาจีนนะคะ เราจึงเขียนว่า ชีป่ายหลิงปา ชีป่ายหลิงปา แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือคำว่าร้อยนะคะ เด็กๆลืมหรือยังเอ่ย คำว่าป่ายก็แปลว่าร้อยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ถ้าเราอ่านปกตินะคะ จำนวนนี้ก็คืออะไรเอ่ย ห้าร้อยสี่ ใช่ไหมคะ แต่ในภาษาจีนเราจะอ่านว่า ห้าร้อยศูนย์สี่ นะคะ ดังนั้นเวลาเราเขียนนะคะ คำนี้จะต้องเขียนว่า อูป่ายหลิงซื่อ ก็คือ ห้าร้อยศูนย์สี่ แบบนี้นะคะ การอ่านแบบนี้นะคะ จะอ่านในกรณีที่เลขหลักสิบนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขหลักสิบ เป็นเลขศูนย์นะคะ จะไม่ได้อ่านเหมือนภาษาไทยที่เราอ่านตามปกตินะคะ ต่อมาเป็นจำนวนนับที่มีเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะ ยากนิดนึงนะคะ หลักสิบเป็นเลขหนึ่งเราจะอ่านยังไงนะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สามร้อยสิบสอง ปกติแล้วเราจะอ่านว่า สามร้อย สิบ สอง แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในภาษาจีนนะคะ เราจะออกเสียงว่า สามร้อยหนึ่ง สิบสอง แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะคะจึงเป็น ซานป่ายอี 十二แบบนี้นะคะซานป่ายอี十二สามร้อยหนึ่งสิบสองนะคะ จะใส่เลขหนึ่งขั้นไว้ตรงกลางนะคะ ลองดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือเวลาอ่านปกติเราจะอ่านไงคะหกร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมคะ แต่ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า หกร้อยหนึ่งสิบเจ็ด เราจะต้องเขียนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในภาษาเขียนจึงเป็น 六百一十七六百一十七ก็คือหกร้อยสิบเจ็ดนะคะ แต่จะมีเลขหนึ่งตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตดูได้เดี๋ยวจะทำตัวสีแดงๆให้ดูนะคะ ตัวอย่างสุดท้าย เก้าร้อยสิบห้า ในภาษาจีนจะต้องออกเสียงเป็น เก้าร้อยหนึ่ง สิบห้า แบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเขียน 九百一十五九百一十五สังเกตดูนะคะว่าถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบ นะคะ จะต้องใส่ e ตรงกลางนะคะ ตามด้วย เลขหลักหน่วย ด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตัวอย่างนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ห้าร้อยสามสิบห้านะคะ เวลาเราอ่านออกเสียง ห้าร้อยสามสิบห้า เวลาเขียนจึงเป็น 五百三十五ห้าร้อยสามสิบห้าเหล่านี้นะคะ เป็นการอ่านตามที่เราได้ ออกเสียงนะคะอ่าอ่านออกเสียงยังไงนะคะ ให้เขียนแบบนั้นนะคะ อันนี้ง่ายๆตามตัวเลยนะคะ เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขที่เป็นอ่าสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยนะคะ เราก็เขียนตามที่เราออกเสียงในภาษาไทยได้เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาในภาษาจีนวันนี้นะคะ เป็นการเขียนตัวเลขที่หลักสิบนะคะ เป็นเลขศูนย์และเลขหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นจำนวนตัวอื่นๆนะคะ เด็กๆก็เขียนตามที่อ่านออกเสียงได้เลยนะคะ จะมีข้อ จำกัดนะคะ อยู่นิดหน่อยนะคะ ถ้าเลขหลักสิบเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ จะต้องเขียนเหมือนกับที่เราซื้อได้อธิบายไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนไม่มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทบทวนการเขียนแล้วก็ออกเสียงตัวเลขนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน ไลน์ Meeting นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราชื่อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะคะ你们再见บ๊ายบาย